สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันกับแมวเหมียวแล้วเนาะจ้าพี่น้อง แมวเหมียวมื้อนี้ก็สิบ่ได้อ่าถ่ายให้มีเสียงนะคะ เพราะเพราะว่าสิรีบไปเดินทางพาพ่อบ้านไปหาหมอค่ะ พ่อบ้านเป็นอ่าปวดหลังเรื้อรังมาโดนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเอ็กซเรย์อ่าไปเบิ่งผลเอ็กซเรย์ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเข้าเครื่องเป็นอุโมงค์ค่ะพี่น้องแมวเหมียวก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด เพิ่นก็สิมีรังสีฉายเข้าไปในตัวเรานะคะ มื้อนี้ก็ไปฟังผลค่ะ แล้วก็ฟัง step การรักษาแผนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ แผนต่อไปการรักษาก็คือเพิ่นสิลองอ่าฉีดคออ่าคอร์ติโซนเข้าแผ่นหลังเบิ่งก่อนค่ะ ถ้าบ่หายจั่งสิไป step การผ่าตัดค่ะ แต่เพิ่นบอกว่าการผ่าตัดนี่เป็น step สุดท้ายที่สิเลือกเฮ็ดเลยค่ะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้แมวเหมียวก็บ่ค่อยได้ลงคลิปจริงจังนะคะ พี่น้อง เพราะว่าแมวเหมียวก็บ่ค่อยอ่าอารมณ์บ่ค่อยได้กับการทำคลิปค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่มีโรคก็คือลาภอันประเสริฐคือจั่งเพิ่นว่าอีหลีล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งมาอยู่เมืองนอกอ่า การไปมา การเดินทางก็ต้องช่วยเหลือเจ้าของนะคะบ่ว่ารายได้รายจ่ายค่าครองชีพทุกอย่างก็ยิ่งแพงยิ่งมาป่วยจั่งซี้แล้วค่าใช้จ่ายในบ้านก็ลดนะคะ ลูกเต้าก็ต้องกินต้องใช้นะคะ ยิ่งแมวเหมียวเป็นครอบครัวใหญ่ยิ่งต้องระมัดระวังในการใช้เงินแรงค่ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวก็ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆเด้อจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แมวเหมียวแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่แน่อาจสิเป็นสิ่งเดียวที่แมวเหมียวพอสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัวได้จ้าพี่น้องค่ะ